สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะอยากให้ทุกคนนะครับผมได้ดูคลิปวิดีโอนี้กันแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้หน่อยนะครับ คือมีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผมส่งเรื่องราวนี้มาให้ผมจริงๆส่งมาสักพักแล้วนะครับเรื่องตลาดบางบอนนะครับคือตลาดบางบอนเนี่ยครับเขาตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะว่าตลาดบางบอนตลาดพม่า ซึ่งตลาดตรงเนี้ยผมก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นการจะหาว่าเราใส่ร้ายเขา เพราะว่าผมไปเห็นบางคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ที่จริงเนี่ยตลาดเนี่ยเขาค้าขายกันแบบถูกกฎหมาย นะฮะเขามีผู้ประกอบการเป็นคนไทยคนที่ขายเนี่ยอาจจะเป็นลูกเมียคนไทยก็ได้แต่เป็นชาวพม่าอะไรอย่างนี้แล้วมาประกอบกิจการ ซึ่งอันที่จริงแล้วตลาดบางบอนเนี่ย ที่บอกว่าเป็นตลาดพม่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บางบอน มันมีหลายจุดมากๆนะครับอันนี้เราพูดกันแค่ในกรุงเทพเฉยๆนะครับบางคนบอกพระโขนงก็มีครับ อะไรนะแถว บางคนก็บอกว่ามีหลายจุดเลยครับพระราม7ก็มีพระราม2ก็มีเยอะเลยครับคนพม่ามาขายของไม่รู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่จับไม่รู้ว่าทำไมพวกนี้ถึงขายของได้นะครับซึ่งมีชาวพม่าชาวไทยคนไทยมากมายไปแสดงความคิดเห็นก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับผมก็อยากบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าอันที่จริงเรื่องนี้ ความผิดนะมันเป็นของทางการไทยรัฐบาลไทยคือ ผมเนี่ยมีแนวคิดแบบนี้ครับผม คือไม่ได้ห้ามชาวต่างด้าวมาขายของหรืออะไรนะครับผมถ้าเขาจะขายของหรือว่าคนไทยเองก็แล้วแต่ ช่วยมีป้ายได้ไหมเหมือนวินมอเตอร์ไซค์ มีป้ายได้ไหมครับติดตามรถเข็นต่างๆมีป้ายได้ไหมว่าติดตามโน่นนี่ต่างๆว่าคนเหล่านี้ พ่อค้าเหล่านี้ควรจะมีรูปแปะไว้เลยนะครับคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีการตั้งคำถามแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยผมพูดตรงๆเลยนะครับเผื่อคลิปวิดีโอของผมและความคิดเห็นของผมเนี่ยมันจะไปถึงหูของรัฐบาล สักใครหนึ่งสักรัฐบาลไหนสักรัฐบาลหนึ่งคือเอาอย่างนี้เลยเหมือนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยแต่คุณไม่ต้องแปะตามเสื้อให้เขาคุณไปแปะที่รถเข็นให้เขาเลยคือถ้าเกิดเวลาคนซื้อไปเห็นป้ายเหล่านี้หรือว่าแขวนป้ายเหล่านี้ไว้อะ บอกได้เลยว่าคนขายคนนี้นะเป็นชาวพม่าก็จริงแต่เขาลงทะเบียนอะไรไว้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือว่าคนไทยคนนี้เป็นคนไทยจริงขายของจริงคือก่อนจะไปขายของอ่ะช่วยไปลงทะเบียนได้ไหมถ้าอย่างนั้นอย่างตลาดบางบอนเนี่ย มันเกิดประเด็นไงครับว่าเอ้ย เขาไปเห็นอ่ะขายของพม่าเต็มเลยบางคนมาคอมเมนต์เฮ้ยเขาทำธุรกิจได้ไม่ได้ห้ามขายของคือไม่ใช่ไม่ได้ห้ามนะครับ คือห้ามนะครับผมถ้าคุณไม่ได้เป็นนักธุรกิจหรือไม่ไปขอ จดทะเบียนพาณิชย์หรืออะไรแบบจริงจังคือห้ามนะครับคือผิดกฎหมายนะครับบางคนไปคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยคนพม่าขายของได้เป็นคนไทยหรือคนพม่านี่ผมไม่รู้เพราะคนพม่าเดี๋ยวนี้มันมาเกิดลูกเกิดหลานในไทยเยอะมากอ่านออกเขียนได้เรียนหนังสือไทยอะไรไทยนะครับคือผมไม่เชื่อเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าพวกที่คอมเมนต์ตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวที่มีพ่อแม่เป็นชาวต่างด้าวก็ต้องพูดอย่างนี้ในกันนะครับผมไม่รู้จริงๆ นะฮะคือสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือมีตลาดพม่าไปแล้วอ่ะคือเราไม่ได้ซีเรียสนะบางคนบอกอ้าวที่ประเทศไทยยังมีไทยทาวน์เลยนู่นนี่นั่นใช่ครับแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันคุณจะมาเปรียบเทียบบอกว่าที่อเมริกายังมีไทยทาวน์เลยที่ออสเตรเลียที่ฮ่องกงที่ญี่ปุ่นยังมีไทยทาวน์เลยครับแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเราก็ไม่ได้ห้ามคุณตั้งชื่อพม่าตลาดนัดพม่าแต่เราคนไทยเราอยากรู้ว่าเฮ้ย คุณอะค้าขายคุณได้ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ไหมคือไม่งั้นมันก็จะเป็นประเด็นตั้งคำถาม นะฮะไม่งั้นพวกคุณก็จะถูกตาหน้าอยู่อย่างนี้นึกออกไหมครับสิ่งที่ผมกำลังพูดนี่คือว่าผมเนี่ยอยากช่วยพวกคุณด้วยซ้ำไปนะฮะก็คือว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเฮ้ยคุณมีนโยบายแบบว่าเหมือนมีป้ายให้พวกเขาได้ไหมว่าป้ายของพวกเขาจะหมดอายุวันไหนขออนุญาตวันที่เท่านั้นเท่านี้คนเนี้ย ขายของนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่ามันขายของมั่วไปหมดเวียดนามเอ่ยพม่าเอ่ยลาวเอ่ยเขมรเอ่ยเต็มไปหมดแล้วครับประเทศไทยตอนนี้มันไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนนี้นะครับผมซึ่งคนไทยที่เข้าไปคอมเมนต์ดีๆเนี่ยเยอะมากเยอะมากมาตั้งคำถามเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์พี่ๆคนไทยให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมท่านแรกเลยเขาบอกว่าตอนนี้นะพม่าครองเมืองแล้วที่ลำลูกกาคลอง7ตลาดชัชวาลเดิมเต็มไปหมดนะครับก็ไม่ใช่น้อยเลยนี่คนแรกนะครับคนที่2ต่อมานะครับบอกว่าเอาจริงๆนะคะกรุงเทพเราไม่สมควรที่จะต้องให้สิ่งพวกนี้ขายกันเลยนะคะอันนี้คือประเทศไทยค่ะคนไทยทำอะไรคะเนี่ยและลูกหลานอนาคตไทยแท้ๆเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนกันคะถ้าคุณอยู่แถวชายแดนเราจะไม่ว่าค่ะแต่อันนี้อยู่ในกรุงเทพแถวมหาชัยหรือที่ไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปไหนแล้วเราไม่มีความสุข กันแล้ว เอะอะทะเลาะเละเทะไปหมดเลยลูกหลานเราเหรอ จะอยู่ยังไงอนาคตเนี่ยประเทศเขาไม่ได้เละเทะเลยนะคะแต่ประเทศไทยของเราปล่อยให้เราเละเทะมากแล้วจะแก้ไขยังไงคะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าอาชีพค้าขายเนี่ยเป็นอาชีพสงวนพี่น้องต่างด้าวทำไม่ได้ตามกฎหมายนะคะแม้แต่ขายของหน้าร้านก็ผิดแต่ก็กฎหมายของเมืองไทยอะเนาะนะครับคนนี้ออกแนวตัดพ้อเนาะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขายได้อิสระเฉยอาชีพสงวนไว้สำหรับคนไทยคนในชาติไม่ใช่มหาชัยนี่เพียงเป็นเมืองพม่าไปแล้วนะพระโขนงอีกคนนี้ก็บอกพระโขนงนะครับมีคนมาตอบกลับเขาบอกว่าแต่คนจีนแถวห้วยขวางเนี่ยเปิดได้ไงงงป่ะ คือคนจีนที่ห้อยขวางเนี่ยเขาไปจดทะเบียนนะทุกคนนะเขาไปขอเอกสารอะไรเขามีใบให้เราดูแต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นตลาดบางคนบอกเขาเป็นธุรกิจเว้ยร้านอาหารบ้าอะไรข้าวร้านข้าวแกงชัดๆนะฮะเป็นข้าวแกงพม่านะครับผมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกบางบอนพม่าสำโรงเขมรจีนเยาวราชโบเบ๊บังกลาเทศโอ้สุดยอดเลยครับผมไม่รู้จะประเทศไหนนะฮะ ประเทศ เราโดนต่างชาติมาตีแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแถวตลาดสมุทรสาครนะฮะมาเป็นประเทศพม่าไปแล้วอย่าไปคิดว่าเป็นประเทศไทยอีกนะมีคนมาตอบกลับเขาบอกว่าจริงแท้แน่นอนแถมไร้มารยาทความสะอาดไม่มีทำตัวเหมือนประเทศตัวเองเอะอะเสียงดังนี่แหละครับผมปัญหาคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าแย่งอาชีพคนไทยมีแต่ในกฎหมายในตำราความจริงคือสิ่ง ที่ท่านเห็นระบาดไปทั่วท่านนายท่านยังสนุกกันอีกหรือไม่คิดปราบปรามกันหรือนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต่างด้าวเกลื่อนประเทศทำมาค้าขายยังกับประเทศตัวเองคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าบางคอมเมนต์น่ะที่ดูถูกเขารู้ไหมตลาดบางแคเจ้าของแผงส่วนใหญ่เป็นพม่าจ้างคนไทยเป็นลูกจ้างหมดแล้ว นะฮะตลาด บางคอมเมนต์ดูถูกเขาตลาดบางแคตลาดบางแคอยู่ตรงไหนครับผมตม.เข้าไปจัดการเลยนะครับผมไม่มีสิทธิ์นะครับผมไม่มีสิทธิ์นะครับคุณอย่าไปมั่วๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเราถึงปล่อยให้พวกมันทำอะไรตามอำเภอใจได้แบบนี้ประเทศอะไรกันแน่นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าไหนบอกให้แต่มาทำงานใช้แรงงานนี่มาค้าขายกันนะครับมา กลางมาอะไรนะมาตกลงคนไทยเราจะไปทำมาหารับประทานตรงไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกเคยไปมาแล้วร้านอาหารร้านน้ำผมร้านคาราโอเกะร้านขายเสื้อผ้ารวมอยู่ในตลาดเดียวกันเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงครั้งนั้นลูกน้องชวนแวะไปกินร้านพม่านั่งกินข้าวในร้านแต่ร้านข้างๆเปิดเพลงดังสนั่นอีกร้านก็คาราโอเกะพร้อมกันจนหูอื้อยิ่งกว่างานวัดนะฮะจนตะโกนคุยกันเสียงดังยังไม่ได้ยินไม่แน่ใจว่าเขาอยู่กันได้ยังไงนี่หลายชั่วโมงติดต่อกันเรากินเสร็จเดินออกมาปวดหัวจะจัดไม่ได้ดูถูกนะครับแต่สังคมมันไม่เหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำร้านตัดผมเนี่ยมันเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะทำได้เหรอก็คือที่เขาบอกว่าร้านตัดผมมันมีอยู่ช็อตนึงนะครับมันมีอยู่ช็อตนึงที่เขาไปถ่ายที่ร้านตัดผมแล้วร้านตัดผมห้ามไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ยคือผมจะไม่มีคลิปให้ดูจะเป็นภาพนิ่งนะเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ว่า คำพูดที่ผมพูดแล้วคอมเมนต์ที่ผมเอามาเนี่ยเอามาจากไหนเอาไปดูกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าให้อิสระแต่พม่า จนเลยเถิดคนไทยจะลำบากนี่ระดับประเทศไทยครับทำไมถึงให้ประเทศอื่นทำมาค้าขายได้ขนาดนี้คงต่อไปคงขอสัญชาติไทยได้ละมั้งนะครับนี่ แยกไม่ออกแล้วว่าใครพม่าใครไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยแทบไม่มีที่ทำมาหากินต่างด้าวอยู่ดีกินดีสะดวกทุกอย่างนะฮะคอมเมนต์ต่อมานี้เป็นคนพม่านะเขาบอกว่าทุกอย่างอย่าพูดถึงกฎหมายในประเทศของคุณมีมนุษยธรรมไหมหากคุณกำลังเดินทางไปประเทศอื่นคุณต้องการที่จะกินอาหารประเทศบ้านของผู้คุณไหม นี่ความเห็นของคนพม่านะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่านั่นไงมันยึดอาชีพของเราแล้วอีกไม่นานมันจะยึดประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมบอกว่า ชาวพม่านะมาเขียนคอมเมนต์คนไทยก็มาตอบว่าเขาจ้างค่ะเขาไม่ได้มาทำงานฟรีนะครับยิ่งอยู่นานยิ่งกลางยิ่งปากดีไม่เคารพกฎหมายไทยคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าประเด็นคือใครอนุญาตให้เปิดร้านเหล่านี้ถูกกฎหมายหรือเปล่าหาบเร่แผงลอยที่ผิดแน่ๆคอมเมนต์คนไทยต่อมาเขาบอกว่าคนไทยก็อยากให้คุณกลับค่ะไม่อยากให้อยู่ กันจนล้นเมืองแบบนี้คุณเองก็ควรเคารพเจ้าของประเทศและแผ่นดินที่ให้คุณขุด ซุกหัวนอนอยู่ด้วยค่ะพม่าต่างหากมั้งคะที่ควรขอบคุณคนไทยเราจ้างนะคะเราไม่ได้ให้มาทำฟรีแล้วขอให้พูดจริงทำจริงเก็บเงินได้แล้วรีบกลับไปด้วยอย่ามาออกลูกออกหลานแพร่พันธุ์เป็นภาระประเทศเรา คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะเขาบอกว่าคนที่บอกว่าพม่าจะยึดประเทศไทยแล้วขอบอกเลยนะคะไม่ยึดหรอกค่ะอยู่ที่พม่าอยู่ที่บ้านตัวเองมีความสุขมากกว่าใครๆเขาก็อยากกลับบ้านตัวเองกันทั้งนั้นแต่การงานไม่ค่อยดีเลยทนอยู่ถ้าเก็บตังค์ได้เยอะแล้วก็กลับกันทั้งนั้นแหละค่ะรู้จักขอบคุณด้วยค่ะเพราะเรามาหาเงินทำงานให้ประเทศคุณไม่คิดจะมายึดเลย นี่ครับผมเขาบอกทางพม่าก็มาตอบกลับคนไทยด้วยบอกว่าเอ้ยถ้ามีเงินนะไม่อยากอยู่หรอกประเทศไทย ไม่ต้องฝืนตัวเองสิครับผมกลับไปนะ <laughs> ไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับถ้ามันเอ้ยอยู่แล้วมันไม่สบายใจอยู่แล้วมันลำบากเนี่ยเป็นผมไม่อยู่นะอย่างนี้อันนี้คือแบบ ก็คือมีคนพม่าเนี่ยมันมาแสดงความคิดเห็นเยอะก็ต้องบอกนะครับคนพม่ามีคนดีและคนไม่ดีผมบอกนะครับว่า แรงงานพม่าเนี่ย ส่วนหนึ่งคนพม่าก็ดีดีเยอะนะครับผม คนพม่าก็คือคนเขาไม่ค่อยพูดเรื่องวัฒนธรรมหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆมันก็มีแหละถ้าคุณไปรู้จักไอ้ช่องนักมวยเดฟเลอดุกเนี่ยโอ้โหคนพม่าเกลียดไทยยังกะขี้ผมพูดตรงๆนะครับคือผมแม่งไม่อวยใครทั้งนั้นแหละพม่าดีก็มีเหี้ยก็เยอะครับผมก็นี่คือเรื่องที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องของชาวเมียนมานะครับผมเข้ามาค้าขายแบบโอ้โหเป็นพม่าชัวร์ๆเลยทา อะไรนะทาแป้งที่หน้าเขาเรียกธนาคารนะทาที่หน้าเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมทำมาค้าขายกันอาหารนี่คืออาหารแบบ ร้านข้าวแกงอ่ะมันไม่ใช่ธุรกิจร้านค้านึกออกไหมคำว่าทำธุรกิจนี่คือเฮ้ยคุณต้องเปิดร้านอาหารพม่าแบบจริงจังแต่นี่สิ่งที่เห็นคือแม่งร้านขายของพม่าเต็มร้านขายของชำเต็มร้านขายของเกี่ยวกับพม่าเพียบนะฮะแล้วอยู่ตลาดแม่งยังชื่อตลาดพม่า นะฮะคืออันนี้ผมอยากให้เจ้าหน้าที่คือผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าเฮ้ยถ้าจะให้เขาทำ เจ้าหน้าที่ช่วยทำให้คนไทยสบายใจด้วยได้ไหมโดยการที่คุณน่ะทำป้ายให้เขาเลยว่าคนเนี้ยมีป้ายนะร้านเขามีป้ายชื่อนู้นชื่อนี้นามสกุลนี้เริ่มจดทะเบียนวันนั้นหมดอายุวันนี้เขาจะต้องไปต่ออย่างนั้นอย่างนี้เหมือนภาษีรถยนต์อย่างนั้นเลยนะถ่ายรูปเขาเตะปิดไปด้วยชื่อนี้ชื่อนี้สัญชาตินี้สัญชาตินี้ทำมาค้าขายอันนี้มันจะสบายใจทั้งคู่คนพม่าเองก็ไม่ได้ถูกด่าก็จะบอกเฮ้ยผมมีเอกสารผมมี ขออนุญาตถูกเรียบร้อยคนไทยซื้อก็จะได้สบายใจอย่างน้อยก็จะดูว่าเอ้ยคนนี้มันขายของอยู่นี้เผื่อเอาของไม่ดีมาขายคนท้องส่งท้องเสียกันอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่อย่างที่ผมย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับว่า เราก็จะไปว่าเขาทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ขายอยู่มันอาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายพม่าก็ได้นะฮะผมแต่อย่างว่านะครับคนพม่าเข้ามาทำงานในไทยเยอะ เกือบ10ล้านคนนะ 5-6 ล้านคนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็แค่2ล้านคนอีก 4-5 ล้านคนแม่งเป็นใครก็ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ได้มีแค่พม่าอย่างเดียวนะครับไหนจะกัมพูชาไหนจะลาวไหนจะเมียนมาใน3ประเทศนี้อยู่เต็มหมดเลยครับผมประเทศไทยไปที่ไหนก็เจอใครไปที่ไหนแล้วไม่เจอคนต่างด้าวนี่คือคุณหลับหูหลับตาไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็เอามาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังเดี๋ยวจะวางลิงก์ของคลิปนี้ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะอาจจะไม่มีวิดีโอให้ดูเพราะว่า YouTube มันเรื่องมากนะทุกคนนะ <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ